มาใหม่ครับรักพงษ์มาเอง รักพงษ์ไหลให้ซีเกตหลุดเข้ามาซีเกตตบเข้ามาและยิงโดยจิรพันธ์โอ้โหติดเซฟ ยังไม่ได้ประตูที่2 TARDELI วิ่งเข้ามาและยิงลูกนี้ 2-1 ครับหนองบัวพิชญแซงขึ้นนำนาทีที่ 67 จากบาลอส TARDELI
ยิงจังหวะนี้ของบาร์เรสเซลลี่เนี่ยยิงไปตรงกลางนะครับส่วนแพทริกเดโต้นี่ตัดสินใจพุ่งไปที่มุมครับ ยิงลูกนี้มีโค้งนิดนึงด้วยครับ เข้าประตูไปครับ ในเกมกับลำพูนเนี่ยมีพลาดนะครับ
มาใหม่อีกทีหนึ่งครับจังหวะนี้ของธนพัฒน์คืนกลับมา TARDELI 3-1 ครับโอ้โหหนองบัวนาทีที่ 69 แซงหนีพีทีประจวบไปแล้ว
ว่ากระชากมาตรงนี้เลยครับก่อนที่จะดีดคืนครับของธนพัฒน์ครับ แล้วก็จบที่บารอส TARDELI เลยครับธนพัฒน์แวมประชาตัวสำรอง แล้วเป็นบารอส TARDELI ที่เข้าจุดพอดีครับยิงลูกนี้เข้าไปสวยงามเฉียบขาดมากครับ
เนี่ยครับลูกเก่งกันเลยนะครับ แบบนี้แหละ โอ้โหปั่นโค้งลูกนี้ ข้ามมือเดโต้นะครับ ต้องชมธนาเอาแล้วครับจังหวะนี้จิรพันธ์มาแล้วครับเอาครับโชว์มาทางซ้ายมีว่างนะครับTARDELI วิ่งเลี้ยงลายมาถึงบาลอส TARDELI แต่งแล้วลูกนี้ ไม่ได้แฮตทริก